ครับผมอยู่กับช่อง โมนิค เอฟ เอฟ นะครับผมมา เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องให้นะ ผมก็ไปถามในกลุ่มพี่มังนะ ใครที่ไม่รู้เดี๋ยวผม จะทิ้งลิงก์ช่องให้นะครับ อ่ะ นี่ผมก็จะมาโปรโมทช่องนะฮะอ่ะดูช่องนี้กัน โอเคครับ นี่เดี๋ยวผมขอกดลิงก์กัน เอ้ยไม่ต้องหรอกนี่พิมพ์ตรงนี้เลยอ่ะ วายทีหัวถ้าใครยังไม่รู้จักเขา คุณก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าเขา ผู้ติดตามยังหนึ่งร้อยเองแต่แต่เขาเล่น Free Fire โหดกว่าผมอีกนะอืม A L O A L O เออวายทีอันนี้ช่องอันนี้ก็เป็นพี่ของ วายที นะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ G M G A M ไม่ใช่ G M นะ โอเค G A M เออ G A M I N G N I I N G I N
อะไร
G
เอาอีกสิว่าก็ไม่พอหรอก กินได้หลายคน
แค่นี้หรือเปล่านะ โอเคกดติดตามเลยคน
พอไหมล่ะเรากินเองพอไหม
กดติดตามเลยกดติดตามเลย
เยอะพอแล้ว
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะโอเค โอเค
โอ้มามา
โอเคเดี๋ยวกิน
โอ้ มา
นะโอเคเดี๋ยวกิน ยังไม่หิว
มา
เดี๋ยวไป
มันหมดมันหมดมันหมด
โอเคโอเคผมติดตามได้หนึ่งคนแล้วครับ คนนี้คนที่สองคนที่สอง คนที่สอง อ่ะคนนี้ใช่ไหม โอเคครับ อืมใคร โอเคจะผม โอเค A I M O A I M O A I M O M R ดิ M B ดิ M R เฉยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวงง A I M B A I M B โอ้ตอนนี้ผมงงไปหมดแล้ว B O T โอเค คนนี้ใช่ไหม ใช่ไหมผมรู้หรือเปล่า โอเค ผมกดติดตามไปแล้ว ไม่รู้ถูกหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผม โอเค นี่คนนี้เขาไม่เอาแล้วนะครับผม โอเคเขาจะ เดี๋ยวอันนี้คนนี้นะเดี๋ยวผมกดติดตามนะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมคนนี้เดี๋ยวผมไป search ชื่อนะครับผม แต่ชื่อยาว เดี๋ยวผมไป search ชื่อให้นะ โอเค คนนี้เดี๋ยวไม่ต้องเสียใจว่าผมจะไม่ติดตามติดตามแน่นอน แต่ชื่อยาวแต่ผมก็ต้องไปกินข้าวแล้วนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ